โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel.
เอาจริง
เมื่อคืนนี้เราเล่นเกมกันสนุกมากเลยนะ
อะไรนะปั้งปั้งปั้ง
ปังก่อน
ปั้งปั้งปั้งเลย
แป้งอะไรแป้งปังอะไรไม่รู้อะเอ้า
เฮ้ยใครมาตั้งกล้องไว้
<laughs> อันนี้ตรงบีฟเลยนะ
อันนี้ต้องบีบเลย
<laughs>
เอาเอาคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่วันสุดท้ายนะครับของ จี บี เอ เส้นทางของเรานะฮะและนี่ก็อยู่ที่เซินเจิ้น
ครับ
แต่งานเลี้ยงเนี่ยต้องมีวันเลิกราพี่นะ
โอ้ไม่อยากกลับแล้วจริง
อืมอ่ะถ้างั้นเราทำวันสุดท้ายของเราแล้วก็สถานที่สุดท้ายให้ดีที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะเต็มเต็มหนึ่งเบรกเลยไหม
ครับ โอเคได้เลย
อ่ะ ที่นี่ยังไงครับพี่นะ
ลากกันไปยาวๆฮะตอนนี้เราอยู่ที่ Museum of Contemporary Art and Urban Planning นะฮะ
อ่า
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสถานที่บอกเขาเรียกบอกประวัติของการสร้างเมืองเซินเจิ้นขึ้นมาจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเมืองนี้ต้องบอกว่าเป็นเมืองชาวประมง
พิพิธภัณ ฑ์ อืม ครับผม
แล้วทางรัฐบาลเนี่ยเห็น โอกาสที่เมืองนี้จะสามารถเติบโตได้สามารถมาเป็นเมืองเศรษฐกิจได้นะฮะก็เลยเข้ามาลงทุนแล้วก็มีแผนการพัฒนาเนี่ยยาวนานถึงสี่สิบปีเลย
อืม อืม ถูกต้อง
แล้วแผนทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ในนี้ครับ
ถูกต้องครับผม
เป็นพิพิธภัณฑ์เป็นนิทรรศการให้เราได้มาศึกษากันโอเคผมอยากเห็นแล้วว่างานศิลปะของที่นี่เป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวตามกันไปดูเลยฮะ
อืม มาเลยครับ แต่ว่าใครเขาตั้งกล้องมาจริงๆนะพี่ โอ้โห
โอ้
พี่นะ
ใหญ่โตนะฮะเราเดินเข้ามาเราก็จะมาเจอกับโซนนี้เลยเป็นโถงกลางโถงกว้างๆแล้วก็จะมีสิ่งนี้ลอยอยู่
โอ้โห
ในอากาศ
เอาทำไมทำไมพี่ใช้คำว่าลอย
มันเหมือนลอยอยู่ไหมมันเป็นทรงกลมแบบเก็บขอบเข้าไปอย่างเงี้ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่าคลาวก็คือก้อนเมฆนั่นเอง
อ๋ออ๋อรูปทรงมันลอยเหมือนอยู่เป็นก้อนเมฆ
อ่า เหมือนลอยอยู่ใช่
แล้วมันมีความสำคัญยังไงฮะนี้
ก็มันก็จะเป็นเหมือนเป็นจุดที่แบบ impress เราตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาเนาะแล้วก็ข้างบนก็จะมีจัดนิทรรศการมีคาเฟ่อยู่ข้างบนด้วย
อืมอืม ครับ
แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่เข้าอาคารมานะฮะเราจะเห็นว่าข้างในเนี่ยแบ่งเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนนะ
อืม
ซึ่งฝั่งนั้นก็จะเป็น contemporary ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น urban planning เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปฝั่ง urban กันนะฮะผม
ครับผมไหนๆมาที่เซินเจิ้นแล้วนะครับมาดูกันหน่อยครับว่าเมืองที่พัฒนามาตลอด สี่สิบ ปีตั้งแต่เป็นเมืองของชาวประมงนะฮะ
สี่สิบปีอ่ะ
สี่สิบ ปีอ่ะแต่
เออ แล้วเขาสร้างได้ขนาดนี้
สามารถ ถูกต้องนะฮะวันนี้ผมเชื่อว่าคนไทยหลายท่านจะเปลี่ยนความคิดครับว่าเซินเจิ้นอย่างที่อยู่ในความคิดเก่าๆเนี่ยไม่ใช่แล้วคุณมาที่นี่และคุณดูมาถึงตอนนี้คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดแน่นอนเพราะนี่คือ New เซินเจิ้นนะครับตามไปดู
นี่คือสิ่งที่เราควรศึกษาเลยปะ
ถูกต้องครับตามมาฮะ เนี่ยนะฮะก็จะเป็นผังที่เขาบอกว่าเรื่องราวของเซินเจิ้นการสร้างเมืองของเขาเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรเหมือนที่ผมเล่าไปตั้งแต่ตอนต้นเลยครับเริ่มต้นมา สี่สิบ ปีเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเมืองที่เรียกว่าเป็นเมืองของชาวประมงและทางรัฐบาลหรือว่าทางผู้พัฒนาเมืองเนี่ยเขาก็เล็งเห็นว่า มีโอกาสมีการเติบโตที่เป็นไปได้และก็เป็นไปได้จริงๆครับมันถึงเป็นแบบนี้
คุณเพชร ผมบอกเลยว่าใช้เวลาแน่ๆ
ผมว่านะไอชั้น สาม ชั้น สี่ ชั้น ห้า เนี่ยเขาเนี่ยจัดรูปแบบออกมาก็คือ City of Coexistence เนี่ยก็คือเหมือนเมืองของการอยู่ร่วมกันน่าจะน่าจะพูดถึงแบบว่าการอยู่ร่วมกันของคนสมัยก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
การอยู่ร่วมกัน อือฮึ
แล้วก็ค่อยไปชั้น สี่ ชั้น สี่ ก็เหมือนกับว่าเขาสร้างมาอย่างไร เขาสร้างร่วมกันมาอย่างไร แล้วก็ City Co-Wish ก็หมายถึงว่าและในอนาคตอ่ะสิ่งที่คนในเมืองแล้วก็คนที่อยากจะให้เป็นอ่ะ
วาดฝัน
เขาวาดฝันอย่างไร
ไปด้วยกันได้ไงอ่ะฮะ
โอ้โห น่าสนใจนะ น่าสนใจมาก
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูทั้งสามชั้นเลยนะฮะตามมาเลยฮะ
ได้ครับผมตามไปเลยฮะ คุณผู้ชมจำได้ไหมครับ เมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าชั้น สาม ของเราเนี่ยจะเป็น city ของการอยู่ร่วมกัน ซึ่งคนที่เซินเจิ้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนพื้นที่คนดั้งเดิม หรือจะเป็นนักท่องเที่ยว หรือจะเป็นคนต่างถิ่นที่เข้ามาอาศัยอยู่ในนี้เนี่ยทางเซินเจิ้นเนี่ยนะครับเขาก็มีแผนพัฒนาเมือง แล้วก็ทำให้คนในเมืองเนี่ยนะฮะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเอง
ซึ่งตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นข้อๆเลยนะฮะว่าองค์ประกอบอะไรบ้างที่มันทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนะ
ถูกต้องนะครับเริ่มต้นตั้งแต่อันแรก
อย่างเช่น การสร้างที่อยู่
ถูกต้องก็คือ housing planning นะครับเขาก็มีการจัดวางผังการที่อยู่อาศัยอยู่อย่างไรอยู่อย่างลงตัวนั่นเองแล้วก็อันที่สองครับพี่นาครับ
อืม อันนี้คือ public service ก็คือรัฐสวัสดิการนั่นเอง
รัฐสวัสดิการนะฮะ
คุณภาพชีวิตจะดีได้ก็ต้องอาศัยรัฐสวัสดิการ
ต้องดูที่รัฐสวัสดิการนี่แหละนะครับ
ใช่
ต่อมาก็คือ
ส่วนอันนี้ การเดินทาง
system อ่า
transport system
โอ้ยอันนี้ก็อันนี้ก็สำคัญนะพี่นานะ
การเดินทาง
อืม
ถ้ามันครอบคลุมเนี่ย carbon footprint ก็จะลดลงด้วย
ถูกต้อง
นะฮะ
และที่สำคัญครับนั่นคือ Green Space System ครับหรือว่าพื้นที่สีเขียวในชุมชน ระบบนิเวศในชุมชนนั่นเอง
คนเราเนี่ยมันผ่อนคลายด้วยสีเขียวด้วยธรรมชาติด้วย
สีเขียวด้วยธรรมชาติ
เมืองที่ดีต้องคำนึงถึงเรื่องนี้
ต้องมี ถูกต้องครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถ้ามีจะยิ่งส่งเสริมให้เมืองนั้นเนี่ยมีความเจริญแล้วก็มีความ civilization มากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ urban facility ครับ
Innovation ต่างๆที่เอามาใส่ในเมืองเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราเดินมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่สามารถทำทีละอย่างได้จริงๆนะฮะมันต้องอยู่ในแผนที่มันเป็นระยะยาวแล้วก็ทำไปด้วยกัน
อืม อืม ใช่
ควบไปด้วยกัน
อ่า
เริ่มไปพร้อมกันไปจบพร้อมกัน
ถูกต้อง พี่ดูอะไรอยู่เนี่ย
คือจะบอกว่าไอ้โมเดลอันเนี้ยมันไม่ใช่โมเดลที่เป็นกระดาษต่อขึ้นมาธรรมดานะฮะเพราะว่ามันสามารถใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ ได้
ไม่พี่ผมว่านะ
นี่
อันเนี้ยเขาเขาจัดผิดพี่ เนี่ยผมว่าเขาอะตั้งผิดพี่
นะฮะ แล้วก็
ต้องอยู่ชั้นห้าอันเนี้ยอยู่ชั้นสามนะชั้นสามมันคือปัจจุบันใช่เนี่ยดูสิมีแบบ
แต่ไม่แต่สิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วคุณเพชร
ฮะ
สิ่งนี้มันเกิดขึ้นในเซินเจิ้นแล้ว
เขาสร้างแล้วเหรอ
สร้างแล้วสร้างเสร็จแล้วนี่มันออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะซึ่งมันมีข้างบนด้วยแล้วก็มีใต้ดินลงไปนี่เป็นระบบไฟฟ้าระบบที่จอดรถรถไฟฟ้า
อันนี้เหรอ รถไฟฟ้าอยู่แบบใต้ดินแบบลึกมากเลยอะ
รถไฟฟ้าอยู่ข้างล่าง ใช่
เจ๋งจริงครับคุณผู้ชมครับไปไปดูจุดอื่นต่อผมว่าน่าจะมีอะไรเจ๋งๆให้เราได้แบบตื่นเต้นกันอีกแน่นอนครับไป
เดินมาถึงโซนนี้นะฮะเป็นโซนที่รวบรวมเมืองที่เรียกว่าเป็นเมืองในฝันของคนในโลกไว้หลายๆเมืองนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเป่ยจิงนะครับเป็นสิงคโปร์
อืม อืม
ปารีสลอนดอนนะฮะ
อาบูดาบีเนี่ย
ก็คือเขารวบรวม strategy รวบรวม role model ของแต่ละประเทศในการพัฒนาประเทศเนี่ยแผนพัฒนาประเทศเนี่ย
ครับ ก็จากที่เห็นเนาะก็ทุกๆเมืองที่เขาเอามาเนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จหมดแล้วฮะ
อืมจริง
ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องของนักท่องเที่ยวเรื่องของเอ่อคุณภาพชีวิตของคนในเมือง
อืม
เอาหลายๆเมืองในตรงนี้มาเป็นแบบอย่างเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการดีเลยแหละ
ดีนะเพราะเราจะได้เห็นภาพว่าเวลาเราวางแผนอะไรไปแล้วเรามันมันจะออกมาเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงนะครับมี
อืม
role model ดีเสมอครับ ชั้นสี่ครับก็จะสืบเนื่องจากชั้นสามคืออย่างชั้นสามเนี่ยเขาบอกว่าห้า
อืม ห้าเรื่อง
ห้าเรื่องเนี่ยที่เขาพัฒนาเมืองเนี่ยเป็นอย่างไร
อ่า ที่เขาที่เขาวางแผนว่าต้องทำอะไรบ้างนะฮะ
ถูกต้องไอ้ห้าเรื่องนั้นเนี่ยห้าเรื่องที่เขาทำเนี่ย
จะสามารถทำให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆได้ยังไง
ยังได้ยังไงถูกต้อง
นะฮะก็คือเกี่ยวกับกระบวนการก่อสร้างไม่ว่าเป็นตึกนะฮะสาธารณูปโภคนะครับการเดินทางต่างๆทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม อืม ครับผม
ในชั้นห้านี้นะที่เราพูดถึงอนาคตพูดถึงการที่เรามีความฝันร่วมกันเนี่ย
ครับ
เราอาจจะคิดถึงภาพที่มันล้ำๆเขาต้องจัดนิทรรศการที่มันดูอลังการดู
อืม
ล้ำหน้าเป็นอนาคต
อืม
แต่ว่านี่ไม่ใช่เลยนี่คือหนึ่งในงานอาร์ตนะครับโดยที่เขามีชื่อศิลปินอยู่ข้างหน้าด้วยนะเป็นงานอาร์ตที่ทำให้เราเนี่ยเข้าไปยืน
อืม
เฉยๆแล้ว
นิ่งๆเลยเหรอ
แล้วก็จะมีเพลงมีนู่นนี่นั่นให้เรา imagination จินตนาการถึงเมืองในฝันของเรา
ว่า ว่า แบบยืนนิ่งๆแล้วก็แบบหลับตา
เนี่ยคุณสามารถมองงาน visual ของเขาไปได้ด้วยซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเขาน่าจะคิดมาแล้วว่ามันสามารถทำให้คุณแบบ image
กระตุ้น imagination ได้อ๋อ
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเขาเรียกอะไรในในในคนที่เขาเป็นผู้นำหรือว่าคนที่เป็นผู้นำทางความคิดอะไรต่างๆ
อืม
เขาใช้วิธีนี้เหมือนกันคือเขาไม่สามารถเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาทำให้มันเป็นสิ่งใหม่ได้
อืม อืม อืม
เขาต้องจินตนาการไปถึงภาพที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นอืม
โห
ลึกซึ้ง
ลึกซึ้งมากลึกซึ้งมาก
เอาลองคุณลอง ก็เรียกได้ว่าเป็นที่สุดท้ายเนาะของ
อืม
เมืองเซินเจิ้นใน Trip นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรา
ถูกต้อง
ก็เดี๋ยวเราหาย้ายที่กันไหมเราไปหาที่นั่งคุยกันถึง จี บี เอ ที่เรามากันทั้งหมดสี่เมือง
อืม ได้ได้ได้ไปหาที่สวยๆไปหาที่เหมาะๆแล้วก็นั่งคุยกันบรรยายความรู้สึกให้กับคุณผู้ชมฟังดีกว่านะครับผม
ได้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปด้วยกันนะฮะ
ไปตามมาครับ
ได้เวลาร่วมสนุกของฝากสุดพิเศษฟรีๆถึงบ้านกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าชิงช้าสวรรค์ยักษ์เบกอรี่ที่เซินเจิ้นมีขนาดความสูงกี่เมตร ระหว่าง ที เอฟ หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมตร หรือ ที เอฟ สอง ยี่สิบแปด เมตร สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงท่านละหนึ่งครั้ง ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate เท่านั้น ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน สาม รางวัล รับไปเลยที่คั่นหนังสือสุดน่ารักจากทางรายการไปเลยครับ ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
เดินทางกลับมาที่ฮ่องกงแล้วนะครับ เรียกว่าต้องกลับสู่ชีวิตจริงแล้วพี่นะ
ใช่เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพผ่านสนามบินฮ่องกงนะฮะ
ถูกต้องแล้วนะครับผมอ่ะเป็นยังไงบ้างครับ
พูดถึงความรู้สึกกันสักหน่อย
อืม
ให้แปดเต็มสิบเลยอะ
อ่า
เพราะว่าอาหารการกินนี่แบบว่าโอ้โหอร่อยใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากจริงๆอะ
เออ
อร่อยทุกมื้อเลยแล้วอาจผมอาจจะแบบชอบอาหารจีนอยู่แล้วด้วยมั้งก็เลยแบบมันเลยถูกถูกโฉลก
สำหรับผมนะตลอดเส้นทาง จี บี เอ ที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยว wrap up อีกรอบหนึ่งก่อน จี บี เอ ก็คือฮ่องกง มาเก๊า แล้วก็มณฑลกวางตุ้งนะฮะ
ครับผม
ส่วนกวางตุ้งเนี่ยก็จะมีอีก เก้า city คุณก็ลองไปเก็บดูนะว่าคุณเนี่ย
เก้าใช่เก้าเมือง
ถ้าคุณได้มาเส้นทาง จี บี เอ แล้วคุณอยากจะไปที่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าตามเส้นทางของพวกเราอ่ะมาเก๊าฮ่องกง
อืม
กวางโจวเซินเจิ้นแค่นี้ก็เต็มอิ่มแล้ว
เซินเจิ้น happy ละ
happy แล้วนะฮะ
เออ
fulfill ชีวิตได้เต็มที่แล้ว
ก็ต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยพาไปเที่ยวกันมาตลอด แปด วันนี้นะ เต็มที่ สี่ เมืองนี้นะครับ ก็คงจะให้ความสนุกสนานกับท่านผู้ชมได้แหละนะฮะ แต่ว่า
อืม
ก็คงจะดีกว่าถ้าท่านผู้ชมมาสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ด้วยตัวคุณเองนะครับผม
ครับผมนะฮะและทริปดีๆแบบนี้ครับจะไม่เกิดขึ้นเลยครับขอขอบคุณ
กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตซูเปอร์ลิชหนึ่งเก้าหกห้าสีส้มสมูไล Wi-Fi The First Tour and Travel
คุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับใครจะมาประจำการจะมาเป็นคู่แบบเราไหม
จะไปเที่ยวที่ไหน
เออ
รอติดตามครับติดตามกันไปให้สุดทางเลยฮะ
ครับผมกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะครับวันนี้เพชรกับพี่นานะครับตอนนี้ โอ้โหเครื่องจะออกแล้ว
เครื่องจะออกแล้ว รีบไป
รีบไปครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวตกเครื่องนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่าปีที่ แปด แล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับวันเกิดของรายการ The First Ultimate ของเรา
เราจะช็อปเที่ยวกินให้เต็มคราบกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม
ออกไปท่องโลกใบใหญ่
ความพิเศษของเจ้าแม่กวนอิมที่นี่ก็คือเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่แต่งชุดเป็นชุดเจ้าสาว
คือ อ๋อเหรอ
ใช่
เราจะไปนั่งเรือกอนโดล่ากันแล้วก็พาผู้โชคดีนะครับผมไปนั่งเรือชมเมืองนะครับ